อ่ามันก็อยู่ที่เหตุปัจจัยของมัน อ่า ก็คือพวกนี้ไม่ทำความดี ไม่ไม่ค่อยทำความดี กรรมน่ะ เราเราเราพูดถึงเรื่องว่าการให้ผลของกรรมเนาะ กรรมเนี่ยมันบางทีนะถ้าความดีเราน้อยมันก็จะให้ผลหนัก ถ้าความดีเรามากมันก็จะให้ผลน้อยๆ ให้สังเกตดูนะ กรรมเหมือนกัน ส่งผลเหมือนกันระหว่างสองคนคนหนึ่งมีบุญคนหนึ่ง ไม่เคยทำบุญอะไรเลยคนหนึ่งจะหนักนะถ้าไม่มีพื้นของบุญในจิตในใจเนี่ยมันจะรับสภาพนั้นไม่ได้แล้วมันจะ มันจะทุกข์ใจหนัก แต่อีกคนหนึ่งมีสภาพของความดีหล่อเลี้ยงใจอยู่เนี่ย มันก็เลยไม่หนัก หนัก คนนี้อาจจะไม่หนักกับคนนี้ก็ได้เห็นไหม คนนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่คนนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กก็ได้สำหรับผู้ที่มีคุณธรรมภายในจิตใจ คำด่าคำเดียวเนี่ยเอา ให้ผลไม่เหมือนกัน สมมุติว่าเราใครมาด่าเราระหว่าง ระหว่างเพื่อนสองคนเอาเรากับเพื่อนเอาสมมุติว่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่ง มีคนมาด่าทั้งสองนี่ ด่าคำเดียวกันนี่ อีกคนหนึ่งมีภาวะของความดีหล่อเลี้ยงใจ มีเมตตาหล่อเลี้ยงใจ หรือมีสติเคยฝึกสติเคยฝึกสมาธิมา กับอีกคนหนึ่งไม่เคยสดับ ไม่เคยฝึกสติไม่เคย อ่ามีเมตตากับใครเลย โยมว่า ใครล่ะจะเล่าร้อนกว่ากัน ใครจะเล่าร้อนกว่ากัน แน่นอนอยู่แล้วว่าคนที่ไม่เคยสดับ ไม่เคยมีสติเลย และไม่เคยฝึกสมาธิเลย บุคคลนั้นจะเร่าร้อนมากแต่กับอีกคนหนึ่งที่มีคุณธรรมภายในจิตใจ เห็นไหม ที่มีคุณธรรมภายในจิตใจเนี่ยโอ้ยเข้าใจว่ามันเป็นธรรมดา ไม่ทุกข์ไม่เดือดไม่ร้อน สงสารเขาอีกต่างหาก นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย คนหนึ่งจะเป็นจะตายแล้วโมโห อีกคนหนึ่งโอ้มันเป็นธรรมดาเนาะ เป็นธรรมดานี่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 มันจะต่างกันตรงนี้ ถ้าท่านมีความดีภายในจิตในใจมีคุณธรรมภายในจิตในใจนะ กรรมจากคนอื่นที่มาเบียดเบียนว่าร้ายให้เรา อะไรต่างๆนานาในเมื่อที่ผลกรรมมันมันส่งผลมาหาเรา ใจมันก็จะไม่กระเทือนหรือไม่ทุกข์กับสิ่งนั้นๆมากไป หรือทุกข์อยู่